ใช
ข่าว่ข้นไอทีไหนๆเราก็อยู่กันสองคนและเดี๋ยวก็เดี๋ยวโยนเข้ามาเลย เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตใช้อย่างไรให้ปลอดภัยอ่าไปชมกันเลยครับ อันดับแรกผู้ที่ต้องเชื่อมต่อเครือข่ายควรตระหนักถึงการป้องกันอุปกรณ์ข้อมูลของตัวเอง สอง หลีกเลี่ยงการถูกหลอกจากการเห็นข้อมูลหรืออีเมลที่หลอกให้เปิดเผยข้อมูลของตัวเอง สาม ตั้งค่าการใช้งานต่างๆให้เป็น สี่ คิดให้ดีก่อนแบ่งปันข้อมูลโดยเฉพาะบนโลกโซเชียล และสุดท้ายสร้างความปลอดภัยเมื่อคุณเดินทาง โดยใน ห้า เคล็ดลับนี้ยังมีรายละเอียดที่มีความสำคัญต่อผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ควรฉุกคิดครับ และระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย อย่างการตั้งรหัสผ่าน จำไว้ว่ารหัสผ่านที่ดีช่วยปกป้องคุณได้ Google เขาแนะว่าควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันในแต่ละบัญชีออนไลน์ ลองเช็คให้แน่ใจว่าใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละบัญชีที่มีไหม คนร้ายจะขโมยชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านจากบัญชีออนไลน์อันใดอันหนึ่งก็ได้ และใช้ข้อมูลนี้เพื่อพยายามเข้าถึงบัญชีออนไลน์อื่นๆ ที่มีแม้แต่เว็บไซต์ชื่อดังก็ยังถูกขโมยข้อมูลไปได้ หากใช้รหัสผ่านซ้ำกันในทุกๆบัญชีออนไลน์ จะทำให้คนร้ายสบโอกาสขโมยรหัสผ่านและข้อมูลในบัญชีออนไลน์อื่นๆ ที่มีและใช้รหัสผ่านแบบเดียวกันก็จะหายไปด้วยครับ ขณะเดียวกันควรเลือกใช้รหัสผ่านที่คาดเดายากจะช่วยปกป้องบัญชีและข้อมูลของคุณ เลิกใช้รหัสผ่านที่เดาง่ายๆ เช่น password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะตัวอย่างรหัสผ่านเหล่านี้เป็นรหัสผ่านที่จัดว่าคาดเดาได้ง่าย เพราะคนส่วนใหญ่ชอบใช้รหัสผ่านแบบนี้แหละครับ ก็เลยมีความเสี่ยงจะถูกโจมตีได้ด้วย แล้วรู้หรือไม่ว่าการสร้างรหัสผ่านยาวๆหรือซับซ้อนมากๆ จะทำให้คนร้ายและใครก็ตามที่พยายามเข้าถึงข้อมูลคาดเดาได้ยากครับ แม้ว่าเป็นเรื่องยาก แต่รหัสผ่านจะใช้ตัวอักษรโดยเฉลี่ยไม่เกิน แปด ตัว ซึ่งหลายคนเลือกใช้ตัวอักษรมาสร้างเป็นรหัสผ่าน หรือแม้แต่พยายามอย่าใช้วลีที่ฮิตๆหรือเนื้อเพลงมาสร้างเป็นรหัสผ่านครับ เพราะจากผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่จะชอบใช้วลีแบบเดียวกัน และคุณก็ต้องการให้รหัสผ่านของคุณเป็นเรื่องที่คุณเท่านั้นที่รู้ คราวนี้มาตั้งรหัสผ่านให้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกันบ้าง Google เขาแนะนำอย่างนี้ครับสำหรับตั้งค่าความปลอดภัยอย่างง่ายเลย คือการล็อกหน้าจออุปกรณ์ ไม่ว่าจะใช้งานผ่านโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตด้วยแบบใส่รหัสผ่าน หรือใช้แบบนิ้วลากเพื่อเข้ารหัส หรือแบบตั้งค่าสแกนใบหน้า โดยไปที่การตั้งค่า ไปที่ข้อมูลส่วนตัว แล้วไปที่ความปลอดภัยเพื่อล็อกหน้าจอ และเมื่อเวลาเราออนไลน์ ออนไลน์อย่างไรไม่ให้โดนหลอก ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องตัวเองจากเหล่าหัวขโมยที่ต้องการสวมรอยเป็นคุณ หรือการนำซอฟต์แวร์ที่ไม่ดีออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของครอบครัว มันสำคัญมากครับ ที่เราควรทราบว่าจะออนไลน์ได้อย่างไรให้ปลอดภัย Google ยังแนะ ห้า วิธีที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ หนึ่ง เพิ่มมาตรการการตรวจสอบ สอง ขั้นตอน เพื่อกันผู้ไม่หวังดีออกจากบัญชีออนไลน์ สอง ใช้รหัสผ่านเพื่อปกป้องเราเตอร์ สาม หลีกเลี่ยงมัลแวร์ พิจารณาการทดสอบและคะแนนให้ดีก่อนติดตั้งแอปใหม่ สี่ คิดให้ดีก่อนที่จะแชร์ และ ห้า เรียนรู้วิธีติดตามและสั่งการโทรศัพท์มือถือจากระยะไกลกรณีที่สูญหายหรือถูกขโมย เอาละครับ และนี่ก็เป็นสรุปเคล็ดลับง่ายๆที่
อืม
Google เขาแนะนำมา
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ทำธุรกรรมออนไลน์ หรือแม้แต่เล่น Facebook เล่น Twitter เนี่ย ลองสังเกตที่หน้า ยู อาร์ แอล หรือว่าสิ่งที่เราจะไปพิมพ์ w w w ช่องนั้นแหละ จะมีตัวนำหน้าว่า
ค่ะ
เอช ที ที พี แล้วตามด้วย S จะจำง่ายๆคือเหมือน Security นั่นแหละครับอ่านี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากในช่วงของข่าวข้นไอทีประจำวันศุกร์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ